สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสามสีกับเราทั้ง3คนนะฮะวันนี้เรามีข่าวสารมาอัปเดตคุณผู้ชมเยอะแยะมากมายนะฮะ
ค่ะ
รับชมสดๆหน้าจอช่อง3ตอนนี้หรือดูทางมือถือก็ได้ครับกด3 plus ได้เลยครับ
ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะพูดถึงเรื่องของการส่งกำลังใจ
ครับ
อืม
ให้กับพี่น้องชาวไทยนะคะที่ประสบกับอุทกภัยครั้งใหญ่ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็คือข่าวดีหลายๆพื้นที่สถานการณ์เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะแต่ว่านอกจากชาวไทยแล้วนะคะเราก็ต้องส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวเนปาลค่ะซึ่งล่าสุดนะคะก็ประสบกับอุทกภัยที่ยิ่งใหญ่และรุนแรงมากๆเลยนะคะล่าสุดก็ฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า151รายแล้วค่ะ
ดีขึ้นครับ
ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะสถานการณ์ในพื้นที่ทางตะวันออกของอินเดียได้เจอกับเหตุการณ์น้ำท่วมฉับพลันและดินโคลนถล่มครั้งรุนแรงโดยเฉพาะที่ประเทศเนปาลที่มีฝนตกหนักติดต่อกัน2วันจนทำให้เกิดน้ำท่วมและดินโคลนถล่มในหลายพื้นที่ทั่วประเทศซึ่งภัยพิบัติในครั้งนี้นะคะส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย151คนและสูญหายค่ะอีกประมาณ56คนโดยเจ้าหน้าที่นะคะได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยออกมาได้แล้วราวๆ 3,600 คนตอนนี้เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนตลอดจนอาสาสมัครและกองทัพต่างก็ระดมสรรพกำลังนำเฮลิคอปเตอร์นะคะและเรือเข้าไปช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ส่งผลให้บ้านเรือนของประชาชนนั้นพังเสียหายท่อประปาแตกระบบการสื่อสารและไฟฟ้าได้รับผลกระทบทั้งหมดพื้นที่บางส่วนนะคะยังถูกตัดขาดเที่ยวบินภายในประเทศหลายเที่ยวต้องล่าช้าและถูกยกเลิกประชาชนต่างต้องหนีเอาชีวิตรอดซึ่งประชาชนที่นั่นนะคะบอกว่านี่เป็นเหตุอุทกภัยที่รุนแรงแบบที่ไม่เคยเผชิญมาก่อนเลยทีเดียวค่ะ
ต้องบอกว่าที่เนปาลนี่หนักจริงๆนะครับเห็นว่าหลายพื้นที่ในเมืองกาฐมาณฑุซึ่งเป็นเมืองหลวงนะฮะมีปริมาณน้ำฝนสูงถึง 322.2 มิลลิเมตรนะครับทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำบากมาตินะฮะซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักสูงถึง 2.2 เมตรต้องเรียกว่าเกินระดับอันตรายไปเลยนะฮะและถึงแม้ว่าจะมีการคาดการณ์ว่าฝนจะตกอย่างต่อเนื่องจนถึงวันอังคารแต่เมื่อวานนี้ครับเริ่มมีสัญญาณว่าฝนเริ่มเบาบางลงแต่ยังมีตกในหลายแห่งนะฮะแต่ไม่ถึงกับหนักมากต้องบอกว่าไม่ใช่แค่เนปาลนะครับอินเดียเองก็เห็นว่าตกหนักมากไม่แพ้กันเลยนะครับต้องขอส่งกำลังใจให้คนที่เดือดร้อนทั่วโลกจริงๆครับ
ค่ะ ค่ะกลับมาที่บ้านเรากันบ้างเมื่อกี้ที่ได้เกริ่นกันไปว่า
ครับ
ค่ะ
หลายๆคนก็สงสัยว่าเห็นฝนตกน้ำท่วมหลายที่กรุงเทพมหานครเราจะเจอเหตุการณ์น้ำท่วมเหมือนปี 54 บ้างหรือเปล่าใช่
ลุ้นนะ
ฮะ
ไหมหลายคนก็ลุ้นกันนะคะล่าสุดทางสปช.ค่ะได้ออกมายืนยันสถานการณ์น้ำท่วมปีนี้นะคะน้อยกว่าปี 54 ถึง 10 เท่าแล้วล่ะค่ะ เมื่อวานนี้นายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีและโฆษกศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมวาตภัยและดินโคลนถล่มหรือสปช.และสปช.ส่วนหน้าจังหวัดเชียงรายได้เปิดเผยว่าที่ประชุมสปช.ได้ข้อสรุปเรื่องสำคัญค่ะที่เป็นข้อวิตกกังวลของประชาชนในพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลโดยที่ประชุมนะคะได้สรุปข้อมูลเปรียบเทียบสถานการณ์น้ำระหว่างปี 2567 เมื่อเทียบกับปี 2554 ก็พบว่าจากการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบพิจารณาทุกปัจจัยทั้งน้ำฝนน้ำเหนือและน้ำหนุนทำให้สถานการณ์น้ำในปีนี้ 2567 ไม่ซ้ำรอยปี 2554 ด้วยปัจจัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นจำนวนพายุที่ตอนปี 54 เนี่ยมีพายุเข้าไทยถึง 5 ลูกด้วยกัน
ครับ
แต่ว่าปีนี้เนี่ยเข้าไทยเพียงแค่ลูกเดียวคือพายุซูริกค่ะซึ่งถึงแม้ว่าจะไม่ได้เคลื่อนเข้าประเทศไทยโดยตรงนะคะแต่ว่าก็ส่งผลให้พื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานของไทยเนี่ยมีฝนตกหนักและเกิดน้ำหลากในหลายพื้นที่ค่ะ
และอย่างต่อมานะคะก็คือปริมาณฝนสะสมปี 54 ฤดูฝนในประเทศไทยนั้นเริ่มต้นเร็วกว่าปกติ และมีปริมาณฝนสะสมนะคะสูงกว่าค่าเฉลี่ยถึง 24% เลยทีเดียว และเป็นปริมาณฝนมากที่สุดในรอบ 61 ปีเลยนะคะส่วนปีนี้ค่ะแม้จะมีปริมาณฝนทั้งประเทศสูงกว่าค่าเฉลี่ย 30 ปี แต่ภาพรวมปริมาณฝนสะสมสูงกว่าค่าปกติแค่ 2% ในขณะที่ปริมาณเขื่อนนะคะในการรองรับน้ำตอนปี 54 เนื่องจากปริมาณฝนสะสมสูงกว่าปกติทำให้เขื่อนหลักของประเทศไทยนั้นรองรับน้ำ 1,366 ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ในปี 2567 นี้นะคะการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลทำให้เขื่อนหลักนั้นยังสามารถรองรับน้ำได้ถึง 7,162 ล้านลูกบาศก์เมตรและสุดท้ายค่ะก็คือปริมาณน้ำท่าหรือปริมาณการระบายน้ำเหนือโดยเฉพาะการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาที่ส่งผลกระทบนะคะกับพื้นที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาในปี 54 มีการระบายน้ำสูงถึง 3,661 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีขณะที่การระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยาณวันที่ 28 กันยายน 2567 อยู่ที่ 1,848 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีอีกทั้งความจุลำน้ำนะคะยังสามารถรองรับการระบายน้ำได้สูงถึง 2,730 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ
ถือว่าเป็นข้อมูลที่ทำให้คนกรุงใจชื้นได้มากขึ้นนะครับ เพราะถ้าน้ำท่วมประเทศไทยแน่นอนว่าเป็นเมืองหลวงนะฮะความเสียหายจะเยอะแยะมากมายใน
ค่ะ
ค่ะ
แง่ของเศรษฐกิจนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ไม่อยากให้ท่วมที่ไหนเลยโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานครับต้องบอกว่าที่พี่พ่อแม่พี่น้องที่นั่นนี่โดนกันหนักมากจริงๆซึ่งล่าสุดครับต้องเฝ้าระวังไว้นะฮะเพราะกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบนนะฮะซึ่งจะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานจากนั้นอากาศจะเย็นลงและมีลมแรงนะฮะเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 3 ตุลาคมยังไงต้องติดตามพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดและเตรียมตัวรับมือนะฮะและดูแลสุขภาพให้ดีด้วยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องรถอยากให้นึกถึง Autobacs ค่ะศูนย์บริการรถยนต์จากประเทศญี่ปุ่นที่ล่าสุดเขาออกแคมเปญใหม่นะคะครบเคลียร์จบทุกเรื่องรถค่ะ Autobacs ค่ะศูนย์บริการรถยนต์จากประเทศญี่ปุ่นเปิดตัวบิ๊กแคมเปญภายใต้ชื่อครบเคลียร์จบทุกเรื่องรถเน้นการเป็นผู้นำเรื่องความจริงใจเชื่อมั่นได้ทุกบริการและเพื่อขยายการรับรู้ให้กับผู้บริโภคได้รู้จักกันมากขึ้นจึงได้มีการจัดทำโฆษณาออนไลน์นะคะซึ่งนำเพลงที่คุ้นหูอย่างเพลงรังสิตมันร้าย มาแต่งเนื้อใหม่นะคะเพื่อเชิญชวนลูกค้าให้มาใช้บริการมากขึ้นค่ะ
เลี้ยวมาทางซ้ายแวะออโต้แบกดีไหม เรื่องรถครบจบไม่ไหว จริงใจจนต้องกดว้าวเลี้ยวมาทางซ้าย ให้ช่างสุดหล่อช่วยไหม ตรวจเช็คคุ้มค่ามั่นใจ ไม่ไปคงไม่ได้แล้วเลี้ยวมาทางซ้าย แวะออโต้แบกดีไหม เรื่องรถครบจบไม่ไหว
ใครที่ขับรถนะคะรักรถอยากดูแลรถก็ไปร่วมกันเปิดประสบการณ์ใช้บริการที่ Autobacs กันได้นะคะที่นี่เน้นบริการด้วยความจริงใจได้มาตรฐานแบบครบเคลียร์แล้วก็ทุกเรื่องรถเลยค่ะสามารถเข้าไปใช้บริการได้ทุกสาขาทั่วประเทศไทยได้แล้ววันนี้ที่ Autobacs นะคะผู้นำเรื่องความจริงใจเชื่อมั่นได้ทุกบริการค่ะ
ครับ
ส่วนช่วงนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาตู้เสื้อผ้าแน่น
อุ๊ย
โอ้โหเพราะเสื้อผ้าเยอะเหลือเกินนี่
สะเทือนหมดเลย
โดนใจสะเทือนกันหมดทั้ง
ครับ
3 คนเลยนะคะ
จริง
ช่วงนี้ค่ะน้องพอโซล่านะคะ มีวิธีค่ะที่จะช่วยประหยัดพื้นที่ในตู้เสื้อผ้าให้คุณค่ะ และช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวบันเทิงที่น่าสนใจกันต่อนะคะ
มาทำห่วงแขวนผ้าง่ายๆ เพื่อประหยัดพื้นที่ในตู้เสื้อผ้ากันครับ จะบอกว่าพวกขวดน้ำที่กินกันแล้วอย่าเพิ่งรีบทิ้งกันนะครับ วันนี้พอจะนำตัวล็อกฝาขวดน้ำมาทำห่วงแขวนผ้าแบบง่ายๆ ด้วยการเริ่มจากการแกะตัวล็อกฝาขวดน้ำออกมา และก็นำมาคล้องที่หัวไม้แขวนเสื้อแบบนี้ จากนั้นก็เริ่มแขวนเสื้อผ้าได้เลย ซึ่งไม่ว่าเราจะเสื้อผ้าเยอะขนาดไหน ก็ไม่ต้องกลัวตู้เสื้อผ้าของเราจะเต็ม เพราะสามารถห้อยต่อกันแบบนี้ไปได้เรื่อยๆ ตามที่เราต้องการครับ แถมไม่ทำให้เสื้อผ้ายับ และนำออกมาใช้งานได้ง่าย ๆ อีกด้วย บอกเลยว่าง่ายมากๆ แถมประหยัดเงินไม่ต้องซื้อไม้แขวนใหม่ ส่วนในครั้งหน้าพวกเราจะมีอะไรมาฝาก รอติดตามกันได้ใน แชร์ไว้ได้ใช้แน่
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีที V Precision.
เริ่มต้นเบรกนี้กับละครโลกหมุนรอบเธอนะฮะเหลืออีก2 EP สุดท้ายเราจะรู้บทสรุปของทุกตัวละครแล้วครับ หลังจากออกอากาศไป 20 ตอนนะครับคนที่ติดตามโลกหมุนรอบเธอมาตลอดน่าจะได้เห็นพัฒนาการของตัวละครเยอะมากนะฮะโดยเฉพาะตะวันมานะและชินนะครับจากเด็กมัธยมตอนนี้เติบโตและมีภาระหน้าที่มีชีวิตครอบครัวที่แตกต่างกันออกไปโดยเฉพาะนางเอกในเรื่องนะฮะของก็คือตะวันนั่นเองนะครับรับบทโดยโบเมลดา นอกจากจะมีปัญหาชีวิตที่มากมายแล้ว ปัญหาเรื่องความรักก็อุปสรรคเยอะไม่แพ้กัน แต่สุดท้ายแล้วนะฮะชีวิตของ 3 คนจะเป็นยังไง ยังจะมีอุปสรรคอะไรอีกไหมนะฮะสิ่งที่หลายคนรอคอยและอยากรู้มากๆก็คือ ใครจะคู่กับใครกันแน่ เมื่อเช้าเราได้เจอนักแสดงทั้ง 3 คนนะครับ ทั้งโบเมลดา เจมส์จิรายุ และไอซ์พาริส ก็เลยยื่นไมค์ถามกันหน่อยว่าเหลืออีก 2 ตอนเนี่ยจะขมวดจบได้จริงหรือเปล่า และความสัมพันธ์ของแต่ละทุกตัวละครเนี่ยจะไปทิศทางไหนไปฟังเสียงพวกเขากันครับ
อืม
วันนี้เท่าที่เห็นแบบ teaser กันไปแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่า มีการกลับมาพูดถึงคดี
Yeah.
ของแพท
อือฮึ
Oh my god.
ใน teaser ที่เราปล่อยไปนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็ต้องรอติดตามว่าเฮ้ยสรุปว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นจริง ๆ กันแน่
ใช่ครับ
คือเรารู้แหละว่าอีสามคนนี้มันไม่ได้ทำ
อ่ะ
แต่มันมีอะไรที่อยู่แบบเบื้องลึกเบื้องหลัง ซึ่งวันนี้นะครับที่จะเอามาให้ทุกคนแบบได้ดูกัน
โหแล้วชินก็ยังจะต้องเจอเหตุการณ์ครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งฮะคือมันเหมือนแบบเหมือนว่าชีวิตชินตอนนี้แบบกำลังจะมาได้ด้วยดีแล้วกำลังจะแบบอุตส่าห์เปลี่ยนความคิดอุตส่าห์คิดได้ว่าเราอยากจะเป็นคนดีเราอยากจะแบบทำอะไรกับชีวิตเราแต่ว่าสิ่งที่เราเคยทำไว้ในอดีตนะฮะทั้งหมดมันก็จะย้อนกลับมา
เอ้าผมก็นึกว่าคุณจะจบไปได้สวยๆแล้วเนี่ย
เอ้ยมันไม่ได้จบ
มันไม่แค่นั้นเลยเหรอ
มันไม่จบง่ายๆแค่นั้นนะดิมันยังมีอะไรแบบ อีกนิดนึงฮะซึ่งทุกคนจะต้องรอติดตามในสองตอนนี้
แล้วคุณตะวัน คุณเจออะไรบ้างครับ
เจอทุกคนเลยค่ะ
เจอทุกคนอีกแล้วเหรอ
ใครทำอะไรอยู่ด้วยหมด ใช่หนูเตรียมตัวรับผิดชอบของทุกๆคนเลยค่ะ
เตรียมตัวรับผิดชอบทุกคน
เตรียมตัวรับผิดชอบทุกคนเลยทำอะไรไว้จะรับผิดชอบให้หมด
Oh my god.
ความสัมพันธ์ของแต่ละคนจะเป็นไงต่อไป
ไม่เหลืออะไรเลย
ของผมก็ยังคงรักตะวันตั้งแต่ต้นเรื่องครับจนมาถึงท้ายเรื่อง ก็ยังคงรักอยู่ครับ
ผมก็ยังคงรักตะวันครับ แต่ว่า ผม ก็จะไม่เหลืออะไรเลย <laughs> แต่ว่าเรียกได้ว่า
ค่ะ
พูดได้แค่นี้จริงๆ
ท้ายแล้วนะครับสำหรับละครเรื่องโลกหมุนรอบเธอก็ เรียกว่า สิ่งที่คนคิดไว้หรือว่าสิ่งที่คนคาดหวังไว้ครับ จะผิดเสมอครับผม รอติดตามชม2ตอนสุดท้ายครับโลกหมุนรอบเธอ
Let's go.
แหม่แต่ละคนเนาะอย่างที่บอกเลยว่าสิ่งหนึ่งที่ได้เรียนรู้แน่นอนจากละครเรื่องนี้เลยก็คือว่า
ค่ะ อืม
ทุกคนนะฮะมนุษย์มีความเป็นสีเทามีทั้งดีและไม่ดี
ค่ะ อืม
ทำดีจะได้เจอกับอะไร
อืม
ทำไม่ดีจะได้เจอกับอะไรนี่คือสิ่งที่ละครเรื่องนี้นะฮะกำลังบอกเราอยู่เลยติดตาม2ตอนสุดท้ายได้นะฮะในโลกหมุนรอบเธอครับคืนวันจันทร์อังคารนี้
อืม ค่ะ
20:30 นนะฮะแล้วบอกเลยว่า สรุปยังไงดี3ตัวละคร
นี่
เดา
จะไป
มันเป็น
ไม่ถูก
ทางไหนดี
เรื่องที่มันแบบอี
เลยอ่ะ
เนาะ
ลุงตุงนางพัวพันกันไม่จบฉะนั้นแล้วใครที่ติดตามกันมาเรื่อยๆและอยากจะรู้บทสรุปนะคะ2ตอนสุดท้ายนี่ต้องแบบห้ามพลาดรับรองเลยว่าหลายๆคนที่รออยู่นี่แบบนะ
จริง ครับ เรียกว่า เนาะ
จะต้องดูกันเนี่ยแหละค่ะ
จริงขมวดปมกันหนักสุดๆเลยครับ
ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะมีงานประกาศรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่32นะคะซึ่งปีนี้หนังไทยอย่างสัปเหร่อก็กวาดไปถึง7รางวัลค่ะทางด้านธี่หยดเองก็ไม่แพ้กันนะคะได้รางวัลเทคนิคแต่งหน้าและบันทึกเสียงยอดเยี่ยมค่ะ จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะสำหรับงานประกาศรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ 32 ประจำปี 2566 ที่จัดขึ้นโดยสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติ ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมและบริษัท True for You Station จำกัด โดยปีนี้นะคะมาในคอนเซปต์แสงแห่งกันและกันค่ะ พร้อมเปิดฉากใหญ่ด้วยการเดินพาเหรดนะคะของเหล่าผู้กำกับนักแสดงที่มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งไม่ว่าจะเป็นยายาอุรัสยา มิวนิษฐา ไอซ์สึโตโน่ จีทรายเจริญปุระ ต้องเต ต้งบรรจง โขมก้องเกียรติ อัตตา และอีกมากมายค่ะ
ซึ่งหนังไทยนะคะอย่างสัปเหร่อค่ะก็ได้สร้างปรากฏการณ์ในปีนี้ด้วยการกวาดไปนะคะ7รางวัลด้วยกันไม่ว่าจะเป็นรางวัลเพลงนำภาพยนตร์ยอดเยี่ยมหรือ Best Original Song รางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมหรือ Best Actor รางวัลผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมหรือ Best Director รางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมหรือ Best Picture นะคะและรางวัลส่งเสริมรางวัลภาพยนตร์ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยยอดเยี่ยมและภาพยนตร์ไทยรายได้สูงสุดประจำปี 2566 ด้านผู้กำกับของเรื่องนี้ค่ะอย่างต้องเตทิติก็ได้ขึ้นไปรับรางวัลด้วยตัวเองนะคะพร้อมกับขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสและขอบคุณไปถึงพี่น้องคนไทยที่ยังดูหนังไทยและพี่น้องอีสานที่ยังดูหนังอีสานอยู่นอกจากนั้นนะคะต้องเตยังบอกด้วยว่าส่วนตัวนั้นมีความเชื่อมั่นค่ะว่าหนังที่ตนทำสามารถไปสู้ระดับโลกได้พร้อมวอนขอให้รัฐบาลช่วย support และเป็นกำลังใจให้หนังไทยและคนทำหนังไทยทุกเรื่องด้วยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณต้องเตกันค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ ไม่คิดว่าหนังมันจะส่งเสริม <laughs> แต่ผม มีความเชื่อมั่นในใจครับว่า หนังที่ผมทำมันสู้ระดับโลกได้ เพราะว่าที่อเมริกาไม่มีอีสานครับ แล้วก็ขอให้รัฐบาล support จริงๆจริงๆด้วยนะครับ และ ไม่ได้ด่านะครับ แค่อยากสนับสนุนหนังไทยจริง ๆ แล้วก็ผมเชื่อว่าคนไทยไประดับโลกได้ครับ เป็นกำลังใจให้ หนังไทยทุกเรื่องครับ แล้วก็ให้คนทำหนังไทยทุกคนนะครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ดีๆ ให้กับคนทำหนังด้วยนะครับ อย่าด่ากันเลยนะครับ ผมขอบคุณครับ
ทางด้านธี่หยดนะคะผลงานของช่อง 3 และ M Studio ก็ได้คว้ารางวัลค่ะจากเวทีสุพรรณหงส์ในปีนี้เช่นเดียวกัน นั่นก็คือรางวัลเทคนิคพิเศษการแต่งหน้ายอดเยี่ยม หรือ Best Makeup Effects และรางวัลบันทึกเสียงและผสมเสียงยอดเยี่ยม หรือ Best Sound นะคะ ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกๆรางวัลอีกครั้งด้วยค่ะ
แหมสุดยอดจริงหนังไทยนะฮะบอกเลยว่าไม่แผ่วดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วบอกเลยว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะมีคอนเสิร์ตเกิดขึ้นหลายคอนมากหนึ่งในนั้นคือคอนของพี่นพพรชำนินั่นเองครับที่เริ่มที่จังหวัดเชียงใหม่ที่แรกครับ
ค่ะ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะพี่นพพรชำนิร่วมกับวง The Groove to Matrix 11 นะครับและ Mr. C สมเกียรติอริยชัยพานิชได้เปลี่ยนห้องบอลลูมสุเทพฮอลล์โรงแรมเชียงใหม่แมริออทโฮเทลนะฮะให้เป็นห้วงเวลาสุดพิเศษ ให้แฟนๆได้เต็มอิ่มกับบทเพลงจากช่วงเวลา 30 ปีของ Bakery Music ที่อยู่ในความทรงจำของพี่นพนะครับที่เรียกเลยว่าร้องครบทุกยุคที่คิดถึงจริงๆ รวมถึงมีการบรรเลงเพลงเรียบเรียงใหม่นะฮะจัดเต็มทั้ง Brass Section Rhythm Section และยังมีการรีมิกซ์ล้ำๆที่ทำขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับนอกจากนี้พี่นกยังมาพร้อมกับบทเพลงเพราะๆแล้วได้เล่าถึงความผูกพันของแต่ละเพลงแต่ละศิลปินนะครับและมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากบางช่วงเวลานะครับพี่นพก็ได้มีการร้องเพลงร่วมกับแฟนๆอย่างใกล้ชิดแบบสุดๆด้วยรวมถึงช่วง after party นะฮะสุด exclusive กับผู้ชมที่ซื้อบัตรแถวหน้าของพี่นพนะครับเพราะว่าได้มีการจัดเพลงเพราะๆอีกหนึ่งชุดนะครับพร้อมพูดคุยและร่วมถ่ายรูปกับแฟนคลับแบบเป็นกันเองนะครับใครอยากฟินแบบนี้สถานีต่อไปคือชาวโคราชและจังหวัดใกล้เคียงนะฮะเตรียมตัวไปพบกันได้เลยในวันเสาร์ที่
ค่ะ
12 ตุลาคมนี้นะครับที่โรงแรมสีมาธานีนะฮะบัตรยังจับจองกันได้นะฮะสามารถจองกันได้ที่ The Concert Application ครับ
ส่วนอีกหนึ่งคอนเสิร์ตก็คือ Sing Corporation Presents ตีตั๋วสู่ดวงดาวคอนเสิร์ตที่กัปตันเรือพี่ฮิวโก้นะคะได้พาผู้โดยสารทุกท่านกระโดดขึ้นเรือเรือราตรีอมตะค่ะล่องไปกับความฟินทั่วจักรวาลทั้ง2รอบการแสดงเมื่อวานนี้ที่ Live House Search Studio รามคำแหง 81 ในส่วนของโชว์บอกเลยว่ากัปตันเรือฮิวโก้นี่จัดเต็มค่ะขน list เพลงสุดพิเศษเพื่อพาคุณผู้โดยสารเนี่ยนะคะทะยานสู่ดวงดาวไม่ว่าจะเป็นเพลงเชื้อไฟเรือดังที่สุดลูกเรือภารกิจลับไม่มีวันสละเรือมีแค่เราและอีกมากมายค่ะนอกจากนี้ยังปิดท้ายด้วยเซอร์ไพรส์นะคะกับการสุ่มจับ Lucky Fans มาถ่ายรูป photo shot แบบ1ต่อ1และรับของที่ระลึกสุดพิเศษกับกัปตันเรือฮิวโก้อย่างใกล้ชิดค่ะเรียกว่าเต็มอิ่มแล้วก็ฟินกันสุดๆไปเลยใครที่พลาดโอกาสในครั้งนี้ไปก็รอติดตามคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้ได้ทางแฟนเพจ Facebook นะคะ Search Studio ที่นี่คอนเสิร์ตดีๆให้ดูกันทุกเดือนเลยค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวไอทีที่น่าสนใจกันต่อกับคุณศรีชปวีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน
ก๊าซหุงต้ม พีที
คุณผู้ชมคนไหนชอบท่องเที่ยวบ้างไหมคะ หลายคนเบื่อสถานที่ท่องเที่ยวแบบเดิมๆใช่ไหม ตอนนี้เขามีแอปของคนไทยอันหนึ่งนะคะ เป็น AI เอามาช่วยวางแผนการท่องเที่ยวได้ตามความสนใจของแต่ละคน
ทักทายนั้นก็คือซูเปอร์แอปท่องเที่ยวประเทศไทยที่จับตลาดนักท่องเที่ยวต่างชาติ แต่คนไทยนะคะสามารถใช้งานได้นะ ภายในแอปจะมีการจองสายการบินที่พักรวมพาสสำหรับเข้าชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ไปจนถึงเรื่องของการขอคืน VAT ในที่เดียวกันค่ะ ฟีเจอร์ใหม่ที่น่าสนใจที่เพิ่มเข้ามาก็คือเรื่องของ Design My Trip ที่เอา AI มาช่วยวางแผนการท่องเที่ยวได้ด้วยตัวเองไม่กี่วินาที แนะนำนักเดินทางทุกขั้นตอนเวอร์ชันทดลองนั้นจะเปิดให้สร้างแผนการเดินทางระยะสั้นสำหรับการท่องเที่ยวภายในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเพียงผู้ใช้เลือกความสนใจแต่ละคนเช่นร้านอาหาร นวด จากนั้น AI จะสร้างแผนการเดินทางทันที ซึ่งจะทำงานร่วมกับ Google Map ในการเดินทางนำทาง หรือดูข้อมูลรีวิวเพื่อตัดสินใจง่ายขึ้น ซึ่งจะกระตุ้นการท่องเที่ยวให้คึกคักยิ่งขึ้น
หลายคนเชื่อว่าจานบินมีอยู่จริงใช่ไหมล่ะคะ แต่หลายคนก็ยังไม่เคยเห็นกับตาหรอกค่ะ เห็นแต่คลิปวิดีโอไม่รู้ว่าตัดต่อหรือเปล่า นักประดิษฐ์ชาวเวียดนามรายหนึ่งจึงใช้แรงบันดาลใจวัยเด็กของเขา สร้างเรือเจ็ตรูปทรง UFO ขึ้นมาใหม่หมดเลยแล้วแล่นในน้ำได้จริง แถมมีการทำความเร็วสปีดสูงสุดถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยค่ะ
หนุ่มเวียดนามคนนี้มีชื่อว่าทรานลองโฮ เขาได้แชร์คลิปการสร้างเรือในรูปทรง UFO ลงใน YouTube ตั้งแต่ขึ้นโมเดลจากทรายให้มีลักษณะเหมือนส่วนบนของยาน UFO วัสดุหลักนั้นจะใช้ไฟเบอร์กลาสที่มีน้ำหนักเบา เสริมความแข็งแกร่งด้วยตาข่ายไฟเบอร์กลาสและรูปหกเหลี่ยม ด้วยกลไกที่ออกแบบอย่างชาญฉลาด ประตูจึงสามารถเปิดและเลื่อนเข้าไปด้านข้างได้ เหมือนยานอวกาศจริงๆเลยค่ะ ภายในเสริมความไฮเทคด้วยการมีการใช้แถบ LED รอบๆแผง พวงมาลัยแป้นเหยียบ และแผงหน้าปัดนั้นก็ได้รับการติดตั้งเอาไว้ภายในห้องนักบิน ส่วนล่างของเรือบางส่วนมีรูปร่างเหมือนกับเรือท้องแบน ซึ่งทำให้ควบคุมทิศทางได้ดียิ่งขึ้น ส่งผลให้สามารถแล่นได้ความเร็วสูงสุด 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรือลำนี้เขาทำสนุกสนุกขึ้นเพื่อเติมเต็มความฝันวัยเด็ก ยังไม่มีแผนที่จะผลิตขายเชิงพาณิชย์ค่ะ
เรื่องเหลือเชื่อเหล่านี้ไม่แน่มันก็อาจจะเกิดกับเราได้นะคะ แต่บอกได้เลยว่าทุกวันนี้เนี่ยการเป็น maker เนี่ยก็เป็นกระแสใหม่นะที่ทำให้เราเห็นว่าถ้าคุณคิดได้แล้วคุณสร้างมันกับมือได้เนี่ยมันก็เป็นคอนเทนต์ที่แจ๋วไม่น้อยที่โลกโซเชียลพร้อมกันกดไลค์ให้คุณเลยค่ะ และนี่คือเรื่องราวเก็บตกของเทคโนโลยีที่น่าสนใจประจำวันนี้ค่ะ
ขอบคุณคุณศรีด้วยค่ะ
และคืนนี้นะฮะโลกหมุนรอบเธอ 2 ตอนสุดท้ายห้ามพลาดเด็ดขาดครับ หลังจากออกอากาศไป 20 ตอนนะฮะหลายคนที่ติดตามโลกหมุนรอบเธอมาตลอด จะได้เห็นพัฒนาการของตัวละครนะครับโดยเฉพาะตะวันมานะและชินนะฮะจากเด็กมัธยม ตอนนี้เติบโตมามีภาระหน้าที่มีชีวิตครอบครัวที่แตกต่างกันออกไป โดยเฉพาะนางเอกอย่างตะวันนะฮะที่รับบทโดยโบเมลดา นอกจากจะมีปัญหาชีวิตที่มากมายแล้วนะครับความรักก็มีอุปสรรคเยอะไม่แพ้กัน แต่สุดท้ายแล้วชีวิตของทั้ง 3 คนจะเป็นยังไงนะฮะยังจะมีอุปสรรคอะไรอีกไหมนะฮะและสิ่งที่หลายคนรอคอยก็คือว่าใครจะคู่กับใครกันแน่
ค่ะ
เมื่อเช้านี้เราเจอนักแสดงทั้ง 3 คนนะครับทั้งโบเมลดาเจมส์จิรายุก็เลยสัมภาษณ์ไปทั้ง 3 คนบอกเลยว่า
อืม
2 ตอนสุดท้ายเนี่ยห้ามพลาดเป็นอันขาดนะฮะบอกเลยว่าสนุกสุดๆ แล้วมาลุ้นกันว่า
ค่ะ
จุดสุดท้ายเนี่ยจะไปจบตรงไหนครับ
ต้องรอติดตามกันห้ามพลาดเลยนะคะ2ตอนสุดท้ายนี้รับรองว่าเข้มข้นสุดอะ
ครับ จริงๆครับ
ปมแบบปมพรั่งพรูเต็มไปหมดเลยนะคะก็จะขมวดจบใน2ตอนสุดท้ายนี้ค่ะและวันนี้ก็หมดเวลาของรายการข่าวสามสีแล้วนะคะต้องขอขอบคุณค่ะผลิตภัณฑ์แชมพูย้อมสีผมเดย์แฮร์และผลิตภัณฑ์รัชชาวิซี
แน่นๆฮะ ใช่ครับ
Advanced Pre Serum นะคะวันนี้เรา3คนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ